ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็มาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันได้นะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะทำการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะทำตามนะคะก็ให้แนะนำเปิดโพสต์ทุกโพสต์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ และขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็ให้เรามากรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงกันตรงนี้ได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ และทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ TikTok ของเรากันได้เลย จากนั้นก็ให้มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการเขาก็มีบริการหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกใช้กันนั่นเอง ก็จะมีเรทราคาการรับประกันต่างๆแจ้งเราไว้นั่นเองนะคะ ก็ให้เลือกที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเลือกวิดีโอที่เราต้องการเพิ่มยอดแชร์ได้แล้ว ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มสักหนึ่งร้อยก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการก็อยู่ที่ สามชั่วโมง สี่นาที ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทกันเลย จากนั้นก็ให้เราทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานใหม่นะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกมาอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ แจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพลงไปเอง ก็สามารถลงมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็เลือกส่งตั๋วกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์ด้านบนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินนะคะคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดีๆกันด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจากทางเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ อย่างตอนนี้นะคะบัญชีของเราก็จะมีค่าคอมขึ้นมาให้เราตรงนี้เลยนะคะ ก็สามารถเอาไปสร้างรายได้กันได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานตอนนี้นะคะ หรือจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ถ้ามียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ เพียงทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์ เราก็สามารถเลือกมาคลิกรับชมกันได้นะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ จากนั้นให้เรามารีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์ตรงนี้กันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานมาดูบริการกันได้นะคะ แล้ววันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ